สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกชาว Forexfusion ทุกคนด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูกราฟ กันนิดนึงเนาะเนื่องจากว่าเมื่อเช้านี่ ทองคำนี่ก็ เล่นกันหนักเหมือนกันถูกไหมครับก็จะมีบางคนที่ ไส้แตกกันพอสมควรนะ <laughs> จากที่ผมดูหลายที่นะมีไส้แตกกัน เยอะนะครับ คือจริงๆเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ เป็นเรื่องธรรมดาที่ ทุกคนต้องเจอดีกว่านะครับ แล้วก็พอเจอแล้วเนี่ยอยู่ที่ เราจะหมายความว่าเราจะรับมือกับมันยังไงนะครับ แก้ปัญหายังไงเนาะไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือว่าน่าแปลกอะไรสำหรับการที่ เราแพ้นะครับโดน stop loss หรือว่าพอร์ตแตกเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดา นะครับ เป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ว่า มันแล้วแต่คนดีกว่า บางคนถ้าเป็นเงินร้อนอย่างเงี้ยครับพอร์ตแตกอาจจะเป็นเรื่องซีเรียสเนาะ แต่อย่างที่บอกครับ การที่เราจะมาเทรดพวกนี้ครับ ถ้ามันเป็นเงินที่แบบร้อนมากๆอย่างเงี้ย มันเล่นไม่ดีหรอก มันควรจะเป็นเงินที่มันเงินเย็นจะดีมากนะครับ แล้วก็มีเงินกึ่งร้อนกึ่งเย็นเนี่ยอะไรพวกนี้สามารถที่จะ เขาเรียกว่าพอที่จะเทรดได้นะครับ หรือว่าเทรดได้ แต่ให้เงินร้อนเลยเนี่ยมันยากนะครับ ยิ่งถ้าเรามาเสียเนี่ยยิ่งโอ้โหไปกันใหญ่เลยนะครับ อะไรอะไรที่มันเป็นเงินเสียไม่ได้ อย่างเงี้ยยาก นะครับ โอเค เรามาดู DXY กันก่อนDXY เนาะเราวิเคราะห์กันมา หลายสัปดาห์แล้วว่ามันมีโอกาสลงต่อนะครับ มาที่แนวบริเวณนี้นะครับ แนวบริเวณนี้แล้วก็เราคาดหวังว่าตรงนี้มันคือ liquidity ก็ลงมาจริงๆครับ ลงมาจริงลงมาจบD point ของตัว crab pattern เนาะD point ของ crab pattern แล้วก็ชุดนี้ครับเหมือนมีการยก high เนาะ ถ้าเราดูแค่นี้นะ เหมือนมีการยก high ชุดนี้เป็นชุดย่อพร้อมที่จะขึ้นต่อ นะครับ แต่ยังไม่ confirm นะ คือถ้าเราไล่โครงสร้างหรือว่าดูโครงสร้างราคาจริงๆเนี่ย ยังไม่เสียทรงนะครับ ชุดนี้เหมือนเป็นชุด เด้งขึ้นมานะครับ ชน supply แล้วก็มีโอกาสที่จะ ลงต่อนะครับ สำหรับตัว DXY คือมองได้2คือ 2 หน้าเลยอะวันนี้คือมองว่าจบ D point harmonic นะครับ ชุดนี้เป็นชุดย่อแล้วก็ขึ้นเลยนะครับ พูดง่ายว่าถ้ามันทำ high ได้อีกรอบนึงเนี่ยมีโอกาสขึ้นสูงมาก นะครับทำ high เหนือตรงนี้ครับ มีโอกาสขึ้นต่อสูงมาก ซึ่งการที่ DXY มันขึ้นนะครับ หรือว่าลงจบแล้วเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลให้ราคาทองคำเป็นไงครับวันนี้ ทิ้งตัวลงนั่นเอง ถ้า DXY ขึ้นตรงนี้เลยนะ ส่งผลให้ราคาทองคำนั้นทิ้งตัวลงนั่นเอง เนาะแต่ถ้าเราดูดียังไม่ confirm นะครับ หมายความว่าตัวโครงสร้างในการขึ้นเนี่ย หรือว่าชุดในการขึ้นของ DXY เนี่ยยังไม่ได้ confirm เท่าไหร่ เพราะว่า ชุดนี้มันยังมองเป็น down ได้อยู่นะครับ เนี่ยอาจจะขึ้นมา retest ตรงนี้ไม่ผ่าน แล้วลงต่อก็ได้นะครับ โอเคเนาะสำหรับตัว DXY ก็ประมาณนี้ เพราะเนี่ยออกได้ 2 หน้าเลย ออกได้ 2 หน้าเลย เพราะเนี่ย ดูตรงนี้ครับ นี่ดูตรงนี้ DXY เนี่ย บริเวณเนี่ยครับ มันเป็น QM เนาะมองกันออกไหม ไหล่ซ้ายหัวราคาทำ high high เนี่ยครับ จังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่เขาเรียกว่าเป็นจังหวะที่แบบ ถ้าคนเทรดเนาะอาจจะเข้าซื้อตรงนี้ นะครับ ลุ้นขึ้นไป อาจจะเป็นลุ้นมาบริเวณนี้ นะครับที่มันเป็น supply รออยู่ นะครับ หรือ มันเป็นอย่างนี้ มันไม่ผ่าน ดู4 ชั่วโมงครับเนี่ยครับ4 ชั่วโมงเป็น downtrend ชัดเจนเนาะ บริเวณนี้มี supply เหมือนกัน เพราะงั้นอาจจะขึ้นมาแล้วไม่ผ่าน ลงต่อมีเส้นกดอยู่ด้วยเห็นไหม ออกได้2หน้าเลยนะครับสำหรับตัวทองคำเนาะอันนี้เป็นทองคำครับ ในส่วนของทองคำเนี่ย ถ้าเราวัดด้วย Harmonic Pattern นะ มันวัดได้อยู่นะครับ วัดได้อยู่ ไอชุดที่ขึ้นมาเนี่ย บางคนอาจจะมองว่าชุดนี้เป็น butterfly ได้ไหม แบบนี้นะครับ เนี่ย เนื่องจากมันขึ้นมาถึงประมาณเกือบถึงเนาะ เกือบถึง 78.6 นะครับ ก็ พอได้ครับ คือมันเกือบ มันใกล้ มันเกือบจะเป็น 78.6 แล้วอ่ะ ก็มองเป็น 78 แล้วกันเนาะ ชุดนี้ครับ B พัก 78.6 D จบเท่าไหร่ครับ D จบเท่าไหร่เอ่ย D จบเท่าไหร่ครับ เป็น Butterfly นะครับ นี่คือ PRC ครับ X A B C D point ครับ นี่คือ Butterfly Pattern ครับ แล้วก็อีกมุมมองนึงนะครับ เรามองเป็น A B C D ได้ เนาะเหมือนสายฟ้านั่นเอง พัก 3.2 B C N ท่านจบ 261.8 อยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ อย่าลืมเช็คระยะ จริงด้วย 1 ต่อ 1 จึ๊บ นะครับ ก็จะเห็นว่า AB เท่ากับ CD เนี่ย จบที่ตรงนี้ โอเค ภาพนี้คือจบ pattern แล้วทั้ง Butterfly และ ABCD เพราะนั้นเนี่ย เป้าในการลงของเขา มา ก็จะมี 3.2 ครับ ที่แนวราคาประมาณสัก 2019 นะ ซึ่งมันจะตรงกับชุดที่มันเป็น high เดิมที่มันเบรกขึ้นไป นะครับก็ไม่แน่เขาอาจจะลงมา retest ที่แนว 3.2 แล้ว ฟอร์มขึ้นต่อ นะครับทรงยังไม่เสียนะ มีโอกาสขึ้นต่ออยู่ เพราะทองคำวันนี้คือพูดง่ายๆว่ารอย่อนะครับ รอย่อแล้วค่อยหาจังหวะในการเข้านะครับ น่าจะโซนประมาณนี้ เนี่ยสองแนวนี้แหละ นะครับสองแนวนี้แหละ ตี speed line ขึ้นมาจึ๊บ นะครับ ก็จะเห็นว่าแนวประมาณนี้ เป็นแนวที่เราจะรอ buy ขึ้นไป นะที่แนว 2040 นี่ไง เลขกลมๆ 2040 2020 นะครับ แล้วก็ 2,000 ถ้วนๆ นี่ 2040 2020 นะครับ แล้วก็ 2,000 ถ้วน นี่ครับ เป็นแนวตัวเลขแบบโหสวยมาก นะ เป็นแนวที่ เราจะรอโฟกัสในการ buy ขึ้นไป ไม่แนะนำให้ sell นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างเสี่ยงอยู่ในการที่เราจะ sell จุดนี้นะครับ แต่ก็อย่างว่าแหละ ถ้าท่านมีออเดอร์ตั้งแต่ตรงนี้ก็ถือลุ้นลงมาที่แนว382เนาะ ประมาณนี้ อาหันมา ไปดูคู่เงินกันบ้างครับ GBP EUR GBP เนาะ ก็จะเป็นเงินยูโรกับปอนด์ ก็จะเห็นว่าเป็นชุดขาลงเนาะเต็มที่เลยเนี่ย ปิดแท่งดำแรงเทขายเยอะกว่าเดิมอีกด้วยซ้ำว่าในวันนี้ก็ ทำอะไรไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้ ถ้าอยากจะ sell ก็จะมีตรงนี้ครับ ที่พอที่จะเล่นได้เนาะเป็น supply zone ทีนี้เราไปดูใน H1 ครับ บริเวณนี้เป็น supply หรือว่าเป็น order block นั่นแหละ มี imbalance ถูกไหมมี imbalance ชัดเจน แต่ตรงนี้เราอ่ะเขาเรียกว่ามันสามารถที่จะมองเป็น inducement ได้ ถูกไหมคือเหมือนกับว่ามันเป็นชุดแบบเป็นสวิงหลอกครับ เนี่ย อาจจะขึ้นมา บริเวณนี้ เป็นเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย เป็นอะไรนะ เป็น fake out อะครับ เป็น fake out zone หรือว่าเป็นliquidity นั่นเอง เนาะ inducement ก็ได้ มันแล้วแต่เราจะเรียก นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ GBP เนี่ย ถ้าจะเล่นเนาะะก็จะมีแนวนี้ 1 นะครับ รอ form และ sell และ 2 คือแนวบริเวณนี้ นะครับ EUR GBP นะ ถัดมา AU นะครับ ตัวนี้เรา buy กันมาเนาะตัว buy กันมา ที่บริเวณนี้ ราคาก็ วิ่งขึ้นแล้วนะครับ TP เราอยู่ประมาณนี้แหละ ก็ชนไปแล้วเรียบร้อยนะครับ setup นี้ก็คือจบแล้วนะ จบแล้ว ทีนี้มาดูใหม่ นะครับ ตรงนี้มี demand อยู่ นะครับของ day นะ แล้วก็ demand ของ 4 ชั่วโมงอยู่ตรงนี้ เห็นไหม Demand สีม่วงนี้ ทีนี้ครับ บริเวณนี้เห็นไหมครับ มันทำ low พอๆกัน ตรงนี้เป็นอะไรครับ liquidity นั่นเอง ถูกไหมเนี่ย มันทำ low พอๆกันตรงนี้เป็น liquidity เนี่ยเพราะฉะนั้นแล้วราคาอาจจะนะครับอาจจะกลับตัวที่บริเวณนี้นะครับ หรือ เบรกลงมาเลย มากลับตัวอีกทีที่บริเวณนี้นั่นเอง มี 2 แนว เนาะบริเวณนี้นะครับ ถามว่าแนวเนี้ยหรือว่า demand ข้างบนเนี่ยหรือว่า order block ข้างบนเนี่ย เราเจอ liquidity ไหมนะครับ เราเจอพวก price pushing ไหมก็มีครับ บริเวณนี้ นิดหน่อย เนี่ยนิดเดียว แต่ถ้าเอาชัวร์นะครับก็คือรอให้มันลงมาใกล้ๆก่อนนะครับ ลงมาก่อนแล้วก็สังเกตว่ามี liquidity ไหมนะครับ เช่นอาจจะเป็น แบบนี้นะครับ เป็น equal low แล้วเราค่อย งัดขึ้นไป เนาะแต่ถ้ามันลงมาเร็วและแรงอย่างเงี้ยก็ต้องปล่อยครับ มาเล่นทีตรงนี้ดีกว่า โอเคเนาะ ถัดมาในส่วนของEUR USD นะครับ ตรงนี้ก็มีการ เบรกโครงสร้างลงมาแล้วเรียบร้อยเนี่ยมันขึ้นมาชนตรงนี้ครับ แนวนี้ ตึ้งนะครับในระดับ day เนี่ยมีการ CHoCH แล้วเรียบร้อยเห็นไหม มีการ CHoCH แล้วเรียบร้อย ในระดับ 4 ชั่วโมง ตรงนี้มี supply อยู่ แต่ว่า supply เนี้ยมันไม่ค่อยน่าเล่นเท่าไหร่ เนื่องจากว่าอะไรครับ เนื่องจากว่าไอ้ชุดที่มันเบรกลงมาเห็นไหมครับ มันเขาเรียกว่าหางมันยาวเว้ย คือมันอาจจะแบบ คือเหมือนกับมันสื่อถึงว่าแบบราคามีการ break low ลงตรงนี้ลงมาได้ แล้วมีแรงซื้อกลับค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นการที่เราจะมา sell ที่ supply เนี้ย มันเอา คือเรียกว่ามันเอาไม่ค่อยอยู่นะครับ เหมือนทุกคนอะแม่งตั้งหน้าตั้งตา buy กันตรงเนี้ย แล้วเรามา sell ตรงเนี้ยครับ มันก็กระไรอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้าเราจะเล่นเนี่ย แนะนำว่าเราเล่นที่แนวพวกนี้ดีกว่า เนี่ยลองมาเล่นตรงนี้ดีกว่า ถ้าจะ sell นะ รอให้ราคาเนี่ยวิ่งขึ้นมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยหาจังหวะ sell มันจะตรงกับ QM ของเรานั่นเองนะครับ ไหล่ซ้ายหัวราคาทำ lower low นั่นเอง ตามนี้เนาะ ถัดมาในส่วนของ GU GU ตรงเรา buy มาตั้งแต่ราคานี้นะครับ แล้วก็ TP ไปแล้วเรียบร้อยนะครับ TP ที่บริเวณนี้ แถวๆนี้แหละนะครับ ก็คือจบแล้ว แต่ราคาเนี่ยมันยังอยู่ในกรอบของการ เล่นหน้า buy อยู่ นะ อยู่ในกรอบการเล่นหน้า buy อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนว ในการ buy ของผมในวันนี้นะครับ แนวนี้แล้วกัน มองเป็น harmonic ได้ไหมลองดู พักไม่ถึง 3.2 นะครับ ชุดนี้วิ่งขึ้นมาย่อพักไม่ถึง 3.2 นะครับแม่จะมองเป็นชาร์ตนิดนึง ปรากฏว่าไหมครับ มันพักไม่ถึง 38 เพราะเนี่ยตัวนี้มองเป็นชาร์ตไม่ได้ เราอาจจะต้องรอนะครับ อีกสักพักหนึ่งเช่นรอให้เขาขึ้นมาอย่างนี้ เนี่ย ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บ ติดโซนนี้ทิ้งตัวลงมา เราจะได้ harmonic หนึ่งตัว นี่แบบนี้ ในการที่เราจะโฟกัส buy ขึ้นไปนะครับ เนื่องจากว่ามันอยู่ในกรอบ buy เพราะฉะนั้นผมก็จะโฟกัส buy อย่างเดียวนะ ทีเนี้ยถ้าอยาก sell เนี่ยมันก็เล่นได้แหละ เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยมันก็ได้อยู่นะครับ ก็เป็น QM เนาะเป็น QM ตรงเนี้ยมองออกไหมราคามีการทำ lower low เกิดขึ้นเห็นไหมครับ ตรงเนี้ยเป็น supply ที่มี imbalance ถ้าอยากเล่นเนาะเรารอให้ราคาวิ่งขึ้นมานะครับ สังเกตเรื่องของ price approaching แล้วก็ค่อยหาจังหวะในการ sell นะชุดนี้อาจจะเป็น equal high นะแบบนี้ก็ได้ หรืออาจจะเป็นลักษณะของ three drive นะครับ แล้วเราค่อยหาจังหวะในการ sell โอเคเนาะแต่ส่วนตัวผมจะไม่ sell นะครับ วันนี้เราจะรอ buy อย่างเดียว ถัดมาในส่วนของ USD นะครับ CAD จะเห็นว่า supply ของ day นะครับ อยู่บริเวณนี้ แต่อย่าลืมนะครับ มันลงมาติด supply มันติด demand ของ day เหมือนกัน อะไรวะเนี้ย demand day นะครับ แล้วก็ supply day อยู่ตรงนี้ เห็นไหมเนี่ย order block กันแหละ อันเดียวกันนะ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยลงมาแตะแล้ว ก็ต้องลุ้นครับ ถ้ามันไม่ผ่านแนวนี้นะ มันจะลงต่อนะครับมันเลยเป็นเหตุผลที่เราต้องหาจังหวะในการ sell บริเวณนี้นะครับตรงนี้เห็นไหมครับ มันทำอะไรกัน มันทำ high พอๆกัน แสดงว่าตรงนี้ไหมครับ เบรกแน่นอนนะครับ ตรงนี้ผมมองเป็น liquidity เช่นเดียวกัน แนวที่น่าสนใจครับผมในวันนี้นะข้างบนเลยนะครับ มันสวยไง เนี่ยไหล่ซ้ายหัวราคาทำ lower low เห็นไหมครับ เป็น QM เนาะจบ ถัดมาในส่วนของ USD CHF นะครับ รอข้างบนเลย ตามนี้เลยนะครับแต่ว่าก็กลัวมันหลุดอยู่นะครับ เนื่องจากว่าตรงนี้มันสามารถที่จะมองเป็น liquidity ได้นะ มองเป็น liquidity ได้นะ อันนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย โซนจริงๆอ่ะคือตรงนี้ ที่อยากเล่นนะ คือตรงนี้ แต่ถ้าเอาตามระบบเนาะมันเป็นกรอบราคาก็เล่นไปก่อนนะครับ รอฟอร์มแล้วกันเนาะ ถ้าเบรกได้ก็มาที่ ข้างบนเลยUJ นะครับก็ทรงคล้ายๆกันนะครับทรงคล้ายๆกัน ตรงนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เอาตรงนะ ตรงนี้ไม่สวยนะครับ UJ เนี่ยไม่สวยทั้งหมดเลยอ่ะ เนี่ยก็ไม่ได้ จริงๆสวยจริงๆคือตรงนี้แต่ไอ้ตรงนี้แม่งก็เหมือนจะเป็น liquidity ได้ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันสามารถเขาเรียกว่ามันสามารถที่จะทะลุลงไปได้ขึ้นไปได้หมดเลยดีกว่าทะลุขึ้นไปได้หมดเลยดีกว่าเนื่องจากว่าไม่สวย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 เลย แต่มันจำเป็นต้องเล่นตามระบบนะครับต้องเล่น คือถ้ามัน break swing high นี้ไม่ได้มันก็ลงต่อมันก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมเราต้องเล่นน่ะ อาจจะใช้กับวิธีการ confirm หรืออะไรก็แล้วแต่ นะครับ โอเคอ่ะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ สุดท้ายครับขายของนิดนึงนะครับใครที่สนใจ บทวิเคราะห์ประจำวันก็ไปที่ช่องนะครับคลิกที่คำว่าสมัครแล้วกดคำว่าสมัครได้เลยนะครับทำตามขั้นตอน ค่าสมาชิกเนาะก็อยู่ที่300 บาทต่อเดือนนะครับอันนี้ก็คือ ถูกที่สุดแล้วนะ ในบรรดาทั้งหมดนี้300 บาทหรือประมาณ10 เหรียญถูกไหมไม่ถึง10 เหรียญด้วยซ้ำต่อเดือน นะครับลักษณะการส่งประมาณนี้นะครับ วันนี้วันที่4เนาะส่งแล้วนะครับนี่คือลักษณะที่เราจะส่งให้ท่านทุกเช้า นะครับถ้ามีการเปลี่ยนแปลง ในว่าจะเป็น pattern หรือ setup อะไรเงี้ยก็ส่งให้ทั้งในระหว่างวัน แล้วก็ช่วงเย็น นะครับ ประมาณนี้ โอเคเนาะหากใครมีคำถาม นะครับมีข้อสงสัย ก็สอบถามเข้ามาได้แล้วก็ท่านสามารถที่จะเรียนรู้ Harmonic Pattern ผ่าน ตัวนี้ได้เลยนะครับมาไปที่ วิดีโอนี่แหละครับแล้วก็ลองไล่ดูนะ มันจะมีคลิปที่ผมสอนทิ้งไว้พวกนี้ครับเห็นไหม พวก ช้างพวก crab deep crab นะครับ butterfly เห็นไหม อะไรอ่ะ กาเล่นะครับ deep กาเล่ bat ABCD อะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้ฟรีนะครับพวกนี้ทำไว้ให้อย่าลืมมาดูกันนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ